อ่ะสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับ วันนี้พาช่างแชมป์มารับรถนะครับ นี่นะครับเจ้า Nissan Big M นะครับ น้ำอะไรหยดเยอะแยะ อืม นี่เราซื้อไปตามสภาพนะครับ อันนี้มันรั่วอะไรลูกยางวะ
ตัวอย่างคานรั่ว
ลูกยางคลัตช์มันรั่วครับ
ขับไปงี้แหละ
อันนี้เราจะขับไปแบบไม่มีคลัตช์นะครับ
รถจอดนาน
อืม น้ำอะไรรั่วเยอะแยะ อ่า นี่นะครับ เดิมๆแห้งๆนะครับ เล่มทะเบียนพร้อม นี่นะครับกระจกหายข้างหนึ่งนะครับ ไป ไปดูเขาจะขับแบบไม่มีคลัตช์นะครับ
เกียร์เกียร์สามเลย
อันนี้มันต้องใส่เกียร์แล้วสตาร์ทใช่ไหม
กระเป๋าเองเนื้ออะไรนี่กระเป๋าเองเลยเนี่ย
หมอยฟังว่า
อันนี้โทรโมเลยนะ ยังไม่จบยังไม่จบ
นี่นะครับ เราจะเอาไปทำคลาสก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ร้านทำคลาสเลยครับอู้ นี่นะครับภายใน แห้งๆครับ เดิมๆแห้งๆนะครับ ไม่ขึ้นไหม
มันมือเลยนะ
<laughs> ลืมดูครับ นี่นะครับดูเบาะ สวยครับ นี่นะครับ เชสซี่สวย เนาะช่าง ช่างเชสซี่สวยไหม
อ๋อเลย
บอกว่ารอเลยครับสวยๆนี่นะครับ
แต่ความตื่นก็ไหน
มันมีปัญหาแค่ตรงนี้เองนี่ปั๊มน้ำ
ปั๊มน้ำ ทุกอย่าง
กับพวกลูกยาง แต่เครื่องนิ่มนะเมื่อกี้
ไปชึ่งเลยปิดเครื่องมาใหม่
เสียงนิ่มๆเลย
สี่หมื่นเจ็ดปิดเครื่อง
อืม
ช่างใช้
ช่างชัยจำแสงอะ
เยอะเอาหน้าเพลาเลยตัดออกเลย เทอร์โบ
ควันไม่ขาวนะเมื่อกี้
มึงมาเท้าได้ปะ สตาร์ทดูปิงกันหน่อย
นี่นะครับ
ว่าไหนดูดัง
เติมแห้งๆ อันนี้อะไร ใส่ไม้อุดลูกยางครับ ลูกยางมันเสีย อันนี้เป็นเครื่องเทอร์โบอันนี้เขาเรียกเครื่องอะไร
นี่บัง ไอดีสองศูนย์
แอลดี
ทำด้วยดินะ
สองมันอยู่ในรถอะไรไซโคลนป่ะ
โต ทำด้วยดิ
เอ๊ะทำมามวยหน่อยกรอย
โอ้
อันนี้เครื่องมันอยู่
เชือกกระลั่นไรเนี่ย
ฮะ
ปกติ
จัดไหนนี่
ปกติเขาใส่ในรถไซโคลนป่ะ
เท่ๆบัง ไปเกิดคอนเวียนี่ไง
อ๋อ
นี่น่าจะน่าจะรุ่นมุนอ่ะนี่
รุ่นก่อน
อืม รถเครื่องนอกโอ้มันจำของ
ทำอะไรอยู่จริงๆ
ไปเกิดเสร็จเปลี่ยน
เอาสี่สิบห้าไป
ไหนนะ
ไหนว่าสี่สิบเก้าเมื่อกี้ รถอะไรเร็วแท้
รถไงอยากขาย
ตกลงขายกี่บาท
อันนี้เลย
อยากขาย
ขายเท่าไหร่
ดาดานี่
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเช็คค่าเช็คอะไรก่อนเดี๋ยวเย็นเย็นมีราคาแน่นอน
ดาดานี่
เดี๋ยวเราจะไล่ระบบก่อนครับตัวที่คลัตช์มันเสีย แต่
รถจอด
เครื่องเครื่องมันนิ่มนะเมื่อกี้ นิ่มๆเลย
คือเป็นเครื่องนอกไอ้เครื่องอะ
เชสซีก็สวยครับ นี่นะครับเอกสารภาษีขาดไหมขาดกี่ปี ขาดเกินไหม
ห้าแปดอ่ะ
ขาดเกินนะครับอันนี้ สีขาดเกินแต่เราเราตาม สำเนาบัตรได้นะ
มีเส้นสายอยู่
นี่นะครับ เดิมๆแห้งๆนะครับดูช่วงล่าง
ดับเบิลสิบกันพี่แกเลยร้อยไหน
นี่นะครับ
เดี๋ยวไปทำทำความสะอาดก่อน
เดี๋ยวเราเอาไปล้างก่อนทำความสะอาดแต่ตอนนี้เราทำปั๊มคลัตช์ก่อนครับ อ่ะเดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าแล้วกันครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ